หลังจากที่อุ้มท้องมานานกว่า 9 เดือนนะครับในที่สุดแอร์ ภัณฑิลาก็ได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรกแล้วนะครับสำหรับคุณแม่ป้ายแดงที่ก็เพิ่งจะคลอดลูกไปเมื่อวานนี้ก็คือ 23 สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาพแรกก็เป็นภาพพร้อมหน้าครอบครัวพ่อแม่ลูกที่ก็คุณแม่ป้ายแดงคุณแอร์เนี่ยเขาเพิ่งจะโพสต์ลงอินสตาแกรมแล้วก็พาลูกสาวมารายงานตัวโดยพี่แอร์เนี่ยก็ได้ตั้งชื่อลูกน่ารักน่ารักนะครับคล้ายๆกับชื่อแม่เลยว่าน้องฑิลานะเพราะพี่แอนชื่อภัณฑิลาเนาะอันนี้ก็เลยเป็นชื่อน้องฑิลาครับแล้วก็ภาพลูกน้อยเนี่ยที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ภาพแรกก็เรียกว่าทั้งอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆคุณแม่หลังคลอดที่ต้องบอกว่าโฟกัสอดโฟกัสไม่ได้เลยคือว่าคุณแม่ยังสวยอยู่เลยนะฮะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ